ท่านผู้ชมคุณเอกคุณโอฮะจำโครงการ
ครับ
U2T ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ที่เราตามข่าวเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆนะฮะก็เป็นโครงการที่จ้างนักศึกษาจบใหม่ หรือว่าใครก็ จบไปนานแล้วแต่ว่ายังว่างงานอยู่เนี่ยนะฮะก็
ครับ
อืม
ไปจ้างเพื่อให้เขามีงานทำนะครับท่านผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานในการจัดกิจกรรมให้เข้ากับสถานการณ์โควิด -19 ครับ มีโครงการ U2T covid 19 week ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิดเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและผู้บริหารอวนะฮะลงพื้นที่นี่ภาพนี่อยู่ที่นครนายกเมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับพาคนที่ได้รับการจ้างงานในโครงการ U2T เนี่ยไปช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนวัดเกาะกระชายนครนายกนะฮะก็ป้องกันแล้วก็ลดการแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 น้องๆนักเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์ก็จะได้มั่นใจกันนะฮะเปิดเทอมมาไปเรียนก็ สบายใจนะฮะว่าพื้นผิวอะไรสะอาดสะอาดเรียบร้อยเพราะว่าทำความสะอาดกันแล้วนะครับแล้วก็ยังมีนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโควิด
อืม
-19 รวมถึงรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนกันด้วยครับคือนอกจากไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วนะฮะก็ยังไปจัดที่ตลาดแล้วก็ไปที่วัดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่คนรวมตัวกันเยอะนะก็จะได้เกิดความปลอดภัยความมั่นใจในชุมชนจะได้มีภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียง ของอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์กันหน่อยครับ
ตอนนี้เนี่ยมันเกิดโควิดรอบ 3 ที่ รุนแรงนะครับ เราก็เปลี่ยนน้ำหนักให้ U2T เนี่ยมาทำเรื่องโควิด -19 เนี่ยให้มากขึ้น ก็วันนี้ก็ได้มาเห็น นิทรรศการที่ให้เด็กนักเรียนได้เข้าใจว่าโควิดเป็นอย่างไรนะ เด็กนักเรียนเนี่ยดูไปก็ได้ความรู้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะไปเล่าให้พ่อแม่ ปู่ย่าฟังที่บ้าน แล้วก็ <coughs> ได้เห็นจุดทำความสะอาดต่างๆนะครับ เด็กๆที่นี่ที่ผมสัมภาษณ์ดูเขาอบอุ่น เขารู้สึกว่ามีคุณค่าอยากที่จะให้รุ่นน้องๆเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในโครงการอย่างนี้ด้วย
เรื่องที่สำคัญของประชาชนคือเรื่องโควิดนะครับ โครงการ U2T ก็เลย ดูที่จุดที่จะเป็นจุดเสี่ยงหลักๆก็มีอยู่ประมาณ 3 จุด จุดที่ 1 ก็คือโรงเรียน จุดที่ 2 ก็เป็นบริเวณตลาดนะครับ จุดที่ 3 ก็จะเป็นศาสนสถานต่างๆ ที่จะมีคนอยู่จำนวนมาก เราก็ตั้งเป้าว่าเราจะทำให้ทั้ง 3 บริเวณนี้มีความปลอดภัย ปลอดภัยไม่ได้ปลอดภัยประเดี๋ยวประดาแต่เป็นปลอดภัยอย่างยั่งยืนด้วย เราติดอาวุธเข้าไปด้วยกลไกของ U2T จากส่วนกลางทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยทำงานกับพื้นที่นะครับ และที่สำคัญคือที่โรงเรียนเนี่ยถ้าปลอดภัยแล้วเด็กนักเรียนไปบอกต่อที่บ้านได้ แล้วก็เด็กนักเรียนก็จะเป็นเสียงบอกต่อๆกันนะครับแล้วก็คุณครูอาจารย์นั้นโครงการนี้เป็นความร่วมมือของหลายๆกระทรวงเป็นความมือของกระทรวงอวของกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่นะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการที่ร่วมมือกันครับ
นี่นะฮะบางพื้นที่ก็เปิดเรียนกันแล้วนะฮะบางจังหวัดก็ไปเปิดวันที่
ครับ อืม
14 มิถุนายนนะครับ
ครับ